ครับเช้าๆครับ ตอนนี้อยู่กลางทุ่งนะครับ ออกมา เดินดู บรรยากาศกลางทุ่งครับ พื้นที่อาจจะแฉะนิดนึงนะครับ ก็
ทองดี
สิ่งที่ได้เจอก็น่าจะเป็นฝายครับ
ไม่เดดีไม่โกเกกว่าใคร
นะครับ ครับ
ทองดี
เอ้ย
ทองเค
ไง
ไม่เกเรไม่ให้ร้ายผู้ใด แต่ทองดีใช้ชีวิตได้ดีเดินสายกลางพอดีเท่านี้ก็สุขใจ
นะครับบรรยากาศครับ
เรื่องเลวๆไม่เคยคิดทำเรื่องงามๆคำๆจำเอาไว้ปลอบใจ
กลางทุ่งก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็มีแต่ปลานะครับปลากกปลาปู นะครับ
ยามมีกินดี
เพราะว่าต้นตาลด้วนมาแล้วยอดด้วนมาแล้วต้นตาล
ยามจนก็กินน้อยๆเข้าไว้
นะครับ ฝาก FC ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ
มาตรฐานชาติ
ตอนนี้ผมเปลี่ยนช่องใหม่นะครับ
เท่าไรทอง
เปลี่ยนช่องใหม่ไปดูในช่องก็เป็นของ วันทองขาวสนิทนะครับ เป็นช่อง TikTok นะครับฝาก FC ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเลยนะครับขอบคุณมากครับ